สวัสดีครับ มาดูวิธีการทำเห็ดฟางรับประทานเองที่บ้านนะครับ ต้อง วิธีการต้องยี เชื้อฝ้ายนะ ที่จะมาทำเห็ดฟางนะครับ ให้ เรียบร้อยก่อนนะ แล้วก็เอา หัวเชื้อนะเข้าไปคลุก นะครับ วิธีการต่อมานะครับ ก็นำเชื้อเห็ดนะครับที่ ผสมแล้วนะลงในแบบ นะครับที่เราได้เตรียมไว้นะครับ เสร็จชั้นหนึ่งแล้วครับ อันนี้ก็ เริ่มทำชั้นที่2แล้วนะครับ โดยเอาฟางทับไปเลยนะครับ ฟักให้ ทับให้เต็มชั้นนะครับ แล้วก็เอาเชื้อเห็ดโรยบริเวณ รอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ก็ เชื้อเห็ดฟางชั้นที่2ลงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ รอดู ชั้นที่3นะครับ หลังจากนั้นก็จะ รดน้ำนะครับให้ ชุ่มนะครับ แล้วก็ คลุมด้วยพลาสติกนะ เอาฟางโปะบน นะครับ ก็เป็นขั้นตอนนะครับในการทำ เชื้อเห็ดฟางนะครับ ครับ ก้อนที่3ครับ อันนี้ก็เป็นก้อนสุดท้ายนะครับ ครับก็ยีเชื้อเห็ดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผสมหัวเชื้อเข้าไปเนาะ ครับ นะครับ แล้วก็จะโรยสู่ บริเวณแบบที่ เตรียมไว้นะ เป็นชั้นที่3นะครับ ใส่หัวเชื้อ ใส่เข้าไปนะครับ ลองดูนะครับ ว่ามันจะได้ผลมากน้อยเพียงไร ชั้นสุดท้ายที่3ครับ โรยเหมือนเดิมครับ วิธีการเหมือนเดิม โรยบริเวณข้างๆเนาะ นะครับ เวลาเห็ด ฟางออกก็จะออกบริเวณข้างๆนะครับ โรยให้ทั่วแบบเลยที่เราได้ เตรียมไว้นะ แบบเราก็ง่ายๆบ้านๆนะ หาเศษไม้นะวัสดุ เหลือใช้นะ มาทำเป็นแบบ นะครับ แล้วก็เอา ฟาง ใส่เข้าไปนะ ตามด้วยเชื้อเห็ดนะครับ ก็นำฟางมา คลุมนะ รอบสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะ รดน้ำนะอีกครั้งแล้วก็นำพลาสติกมา คลุมให้มิดชิดนะครับ ครับ ก็คลุมแล้วก็ วางเบาๆนะครับไม่ได้กด ไม่ต้องกดให้แน่นมากนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ของเรานะครับที่ได้ เคยทำมานะครับ ครับ ก็ใช้ น้ำราดนะบริเวณที่ทำเห็ดฟางไว้ให้ทั่วนะครับ นะครับ ราดให้ชุ่มเลยถ้าใครมีฝักบัวก็ใช้ฝักบัวเนาะ นะก็จะได้ทั่วถึงนะครับ คาดว่าอีกประมาณ 4-5 วันนะน่าจะ ก่อเกิดเชื้อนะแล้วก็น่าจะได้ เก็บผลผลิต ในระยะต่อๆไปนะครับ ตัดแต่งกิ่งไม้ที่มันยื่นออกมาก่อนนะครับ ก็จะได้ประหยัด พลาสติกไปอีกทางหนึ่งนะแล้วก็ทำให้ อบได้ดีนะอาจจะทำให้เชื้อเห็ด หรือเห็ดออกมากขึ้นนะครับ ก็คลุมด้วยพลาสติกใส นะครับที่เตรียมไว้นะ พลาสติกความกว้างสั้นครับเราต้อง ใช้วิธีการ ตัดเป็นสองผืนนะเพื่อที่จะ คลุมให้มิดนะครับ มิฉะนั้นอาจจะ ไม่เป็นผลเนาะนะครับ หลังจากคลุมด้วยพลาสติกแล้วนะครับก็นำฟางนะครับ ชุบน้ำสักเล็กน้อยนะครับมา ทับบนพลาสติกทีนะครับ เพื่อให้ ไม่มีแดดส่องเข้ามานะครับ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ 5 วันนะเราจะมา เปิดดูกันนะครับว่า จะได้ผลเป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวมา รอติดตามชมกันนะครับ